ว่าไงจ๊ะเบอร์สี่ ฮัลโหลทำไมยืนซื่อๆ เบอร์สี่เป็นไรจ๊ะ เบอร์สี่
บอกงูเด้อเบอร์สามเด้อ
เหรอ
ผมกินวันใหม่ไม่ได้กินวันนั้น อืม
Engaging the enemy.
ผมกินวันต่อไป กินตอนเที่ยงคืนกว่า
ไม่หลับไม่นอนใช่ไหมรอกินใช่ไหม
ๆก็ผมบอกแล้ววันนี้ไม่กิน วันนั้นวันนั้นไม่กินข้าวก็ไม่กินจริง
Chip terminal is almost ready.
ก็ผมก็กิน ตอนวันใหม่เที่ยงคืนกว่าแล้ว
ปะโถเที่ยงคืนยังอุตส่าห์รอกินอยู่เนาะ
มาม่าผมอืดมั้ยเอ้าก็ผมทำงานดึกผมก็กินได้สิ
เดี๋ยว
The safe zone is collapsing.
ฉันต้องไปจัดการเพื่อนก่อนเอารถนี่แหละวะจะตายไหม
อ้าวมาม่ากูอืดมาแล้ว
อ๋อเคลื่อนที่แล้ว <laughs> นึกว่าจะได้
ใส่ไข่ต้องสามใบ ยุบเป็นไร อยากกินมาม่า
นึกว่าจะให้เก็บด็อกแท็ก
คนไทยหรือเปล่าถามเขาสิ What's your name? Are you Thailand?
No.
My name is Thailand.
ฮะ ใครชื่อใครชื่อประเทศไทย
<laughs> เจ้าดิ่งมีเจ้าดิ่งคนเดียว
อืม ใช่ผมเนี่ยชื่อประเทศไทย
<laughs>
ประเทศประเทศไทย
The airdrop is coming.
วิ่งมาไหมหนู วิ่งมาไม่พกปืนก็โดนเสียบสิ รอบสังหารไปเลยน้อง
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้เบอร์สี่ขึ้นรถรอเลย <laughs> รู้งานรู้งาน
Airdrop has been delivered.
กูใส่ผิดอันว่ะ ใจเย็นเด้อเก็บของไม่หมดเลย รถมีมีรถเก๋งอยู่ ไปก่อนก็ได้นะ
ไม่เอามอเตอร์เอามอเตอร์ไซค์มา
รถเก๋งอยู่ อ๋อ นึกว่าเอารถไอ้นี่มา รถ เอ วี มา ช่วงนี้ไม่อยากเป็นพระเอก
<laughs>
ชิมไทย สองโคตรเยอะเลยชิบหาย มันเน้นลูกซองด้วยแบบ ที่ไหนวะรถรถ
Skill chip ready for upgrade.
อยู่ข้างหลังที่ศพเดิม
พี่เห็นแต่รถยนต์
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ทำไมมันไม่ขึ้นตรงรถมอเตอร์ไซค์วะเออมันไม่เห็นพี่ไปเห็นแต่รถไอ้ไอ้นั่นน่ะ รถเก๋งอะ ไม่ได้กินมาม่าเลยอืดเลย ยิ่งไข่สามใบด้วยแม่งยิ่งถูกเลยเนี่ย
The airdrop is coming.
<laughs> อยากกินไข่อยู่นี่กินแม่งทีเดียวเลยสามใบ
รอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า เฮ้ยอะไรขึ้นวะ
Engaging, engaging the enemy.
จะไปเก็บจริงเหรอ
อะไร
มีคนเปิดแล้วนะ
อะไร
ที่ไหน
ไอ้อัพ skill
เจ้เนี่ยเปิดเนี่ย
ของใคร
ข้างหน้า
รอไว้อ่ะ
เราหรือของเขา
ของเขาตรงนี้ไม่ตรงนี้นี่ตรงนี้
ใครสแกนวะ
มีคนเปิดแล้ว
ใคร สแกน
Friendly K nine unit incoming.
ผมสแกน
Airdrop has been delivered.
แต่ของเรายังชิลอยู่
ข้างหน้าก็มีคนเปิดแล้ว
ไม่มี
เราวิ่งมา ดง
The revived flight will arrive in one minute.
เราวิ่งมาดงตีนป่าวะเนี่ย
เฮ้ยใครสแกนเมื่อกี้
ไม่หรอก
อ๋อเบอร์สี่ใช่ไหม ว่าอยู่
วันนี้เสียงผมจะหล่อเป็นพิเศษนะ
เพราะอะไร
เพราะว่า วันนี้ผมเป็นพระเอก
เหรอ
ผมเป็นพระเอก
พระเอก
ทำ
อืม
เรื่องอะไร
ทำเสียงหน่อยทำเสียงไว้เรื่อง boxing ทำเสียงไว้เรื่อง boxing หน่อย
โอ้มันติดไปหมดแล้วอ่ะ มันติดไปหมดแล้วอะครับ ไปเถอะ ไปหาตรงอื่นดีกว่า
ทำเสียงแบบว่า ไว้เรื่อง FiveM อ่ะไว้เรื่อง boxing อ่ะ
อือฮึ ครับ เดี๋ยวผมจะดูแล take care อย่างดีเลย
อะไรอะ
ต้องต้องแบบสวัสดีฮาฟูด้วยสวัสดีฮาฟูอะ
เสียงหล่อไงพระเอกอะพระเอกก็ต้องพูดแบบนี้ป่ะ
เสียงหล่อ อ๋อ
ที่ผมจะเป็นคน take care ดูแลอย่างดีเลยครับ
ไปเป็นไปเป็นนักพากย์ได้นะ
อืม
The airdrop is coming.
สาวๆคนไหนยังไม่มีใจมาเอาใจที่ผมได้นะครับ เผอิญหัวใจผมอะ มีเยอะมากสำหรับแจก รักกดใช่ ไลค์กดทัก
เบอร์สี่ขึ้นรถเร็ว
ไปไหนวันเนี้ยกูจะไปไหนเนี่ยกูออกทะเลเนี่ย
เอา ไม่ขึ้นเหรอ
Airdrop has been delivered.
จะวิ่งสิ
เฮ้ย โค้ชมั่นใจไหมว่าเราจะเอาตรงเนี้ย
ไม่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 
ขึ้น
เห็นอียัง
แล้วแล้วหนีพี่เฉยเลย ขึ้น พี่วาง ไอ้รถมันไปไหนอะ
เฮ้ยมีคนยิงฉัน
มันไล่ยิงเหรอ
เฮ้ย
เชี่ยกูโดนลาวเซอร์ทำไมมันไม่โดนอ่ะพี่โดนไอ้พี่โดน
Shot.
Teammate has been killed.
โดนแล้วโอ้ย
Get the dog tags and help them return to the battle.
เออ
Don't give up. You can still return to the battle.
มีเวลาได้กินมาม่าละ
The revived flight will arrive in one minute.
บอกแล้วอย่าขอเข้าเวลากิน
ยิ่ง ลาวเซอร์ผมตั้ง ผมตั้งลาวเซอร์แต่มันพวกมันไม่ตายไอ้กูตาย ตั้งตรงไหนก็ไม่รู้แต่ผมตายใช่ โกงกูละ ลาวเซอร์กูตั้งก่อนด้วยคอมันยังไม่ลงพื้นเลย
เขาเรียกว่า อะไรเกมดีคุณภาพดี
The airdrop is coming.
<laughs>
เออเกมนี้คุณภาพดี
เฮ้ยอย่าไปด่าเกมเขาดิ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ได้เป็นนายกแบบพิธานะมึง
ใคร
การเมืองอีกแล้วการเมืองอีกแล้ว
จะชวนคุณไปเล่นอันดาวเนี่ย
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
โยนหมามาแล้ว
แต่ stream นี้มีแต่การเมืองการเมือง
อืม
ว่าผมตายปะ
เราเตอร์หัวดอน
มาเข้ามา
เงื้อ
Your teammate has been killed.
เออ
Get the dog tags and help them return to the battle.
<laughs> เบอร์สี่ help me
Go here to pick up my dog tags.
Zone is collapsed.
<laughs> เบอร์สี่ help me <laughs> หารถอย่างเดียวเบอร์สี่ เหลือเพื่อนใหม่ด้วย
ไปรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ประสิทธิภาพในการเล่น
Where are you สิไปไสน่ะนะ
ประสิทธิภาพในการเล่นลดลง What are you doing?
Come back come back
ไอกำลังเล่นเกมกำลังเล่นเกม
Hey you.
Airdrop incoming.
พูดทุกภาษาแล้วนะ เจ้าสิแลนไปไสนั่น ไปหารถเด้อ
พูดพูดภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นภาษาจีน
เฮ้ย โอเค โอเค
ชิมุจิชิมุจิ
วิ่งกลับแล้ว
วายนี่วายนี่
ชิมุจิชิมุจิ ชิมุจิชิ
Airdrop has been delivered.
รถข้างหลัง
มุจิ
รถข้างหลัง
The revived flight will arrive in one minute.
ตาย
ไง
แอะ
แล้วเราก็เจอกันตาเดียว